สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่ กุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองนะครับ หรือเป็น ปราสาทตาพรหมนะครับเพื่อนๆ ปราสาทที่นี่นะครับเป็นปราสาทขนาดเล็กนะครับเพื่อนๆ โดยมีการสันนิษฐานว่าปราสาทเหล่านี้นะครับเป็นปราสาทที่ เป็น สถานที่อโรคยานะครับ หรือเป็นโรงพยาบาลเล็กๆ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับเพื่อนๆ คือได้มีหลักฐานนะครับบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับ ที่ประเทศกัมพูชานะครับ ว่า ปราสาทที่เราเห็นทั่วประเทศไทยในภาคอีสานเป็นปราสาทเล็กๆเล็กๆที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะเป็น ที่อโรคยานะครับก็คือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กไว้รักษาไว้ดูแลนะครับ ผมเวลา เดินศึกเดินรบมารบมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็บริเวณด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ หลักฐานนะครับที่ค้นพบก็คือ บ่งบอกไว้หลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือน ตู้ตะเมือนทมนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ที่พนมดงรักนะครับ แล้วก็ที่ปราสาทหินพิมายนะครับ ก็มีบ่งบอกนะครับว่า ตรงสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เกี่ยวกับอโรคยานะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมบริเวณด้านในนะครับ เพื่อนๆ ก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆไว้นะครับ เพราะว่าผมมาถ่ายตอนนี้ก็คือเป็นเวลาที่บ่ายแล้วนะครับ พอดีผมมาร่วมงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ก็ ถือโอกาสมาเที่ยวมาชม ผมอะผ่านตรงนี้หลายรอบมาก แต่ผมไม่เคยเข้ามานะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะแพลนบริเวณโดยรอบให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่า บริเวณตรงนี้นะครับ ปราสาทตาพรหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถึงแม้จะล่มสลายไปแล้วนะครับ จะดูเป็นแค่เศษหินเศษอิฐเศษหินโบราณเก่าแก่นะครับ แต่ว่ามันก็ทรงคุณค่ามากเลยนะครับ แล้วก็จะเล่าถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาของจังหวัดบุรีรัมย์ได้อย่างดีเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชมบริเวณด้านในนะครับผม และเราก็แพลนไปเห็นนะครับ นูนตุ๊กแกอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อนๆ เราก็ให้เขาไปก่อนนะครับ แล้วเราถึงเดินเข้ามานะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าเป็นอะไรเนาะ แต่ก็น่าจะเป็นสถานที่ทำพิธีหรือทำยาอะไรต่างๆ ในสมัยนั้นนะครับ เห็นไหมครับผม คือถ้าเราไม่ได้เข้ามาดูนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่า สถานที่แห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งงดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นอิฐหินเก่าแก่ที่งดงามมาก เพื่อนๆลองคิดถึงว่าถ้าในกรณีที่แบบไม่ได้ล่มสลายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังทรงแบบสวยเหมือนเดิมอย่างเงี้ย คงจะอลังการน่าดูเลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ แพลนดูบริเวณโดยรอบนะครับ ตรงนี้บริเวณอาคารด้านข้างนะครับ ปราสาทด้านข้างชั้นในนะครับ เหมือนกัน ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะครับผมก็สันนิษฐานนะครับ ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ น่าจะเป็นการตรงนี้น่าจะตั้งศิวลึงนะครับ แล้วก็รดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผม บูชาศิวลึงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปราสาทตาพรหมนี้นะครับ ปราสาทตาพรหมหรือตรงอโรคยาตรงนี้นะครับ บ้านโคกเมืองเนี่ย ก็คืออยู่ติดกับปราสาทหินเมืองต่ำเลยนะครับ เพื่อนๆ อยู่แถบเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดียวกันนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็จะมีปราสาท พนมรุ้ง ปราสาท หินเมืองต่ำ แล้วก็ปราสาทตาพรหมนะครับ ซึ่งปราสาทตาพรหมนี่จะเป็นปราสาทที่เล็ก มากกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแค่ปราสาทเล็กๆที่ไว้ทำโรงยานะครับ ไว้ทำยาหรือทำเป็นโรงพยาบาลนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ วันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ